อันนี้คือสีอ่อนนะครับผม อันนี้พ่นบางๆนะพ่นสีบางๆอ่ะดูสีเข้มกัน อันนี้ผมจะพ่นเข้มนะครับ จะเห็นลายไม้น้อยนะ ก็เห็นอยู่นะครับ แต่ก็จะเห็นน้อยนะครับ นี่ อันนู้นลายไม้จะเห็นเด่นชัดนะครับพ่นบางนะครับผมได้ทั้งสองแบบนะครับ นี่ ประมาณนี้เลย นี่ครับ นี่ครับ ชอบแบบไหน ได้หมด ก็เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการผสมสีโอ๊กนะครับโอ๊กตัวนี้จะทำให้เป็นโอ๊กแดงนะครับ นี่ครับก็ผมใช้สีเป็นสีพ่นอุตสาหกรรมนะครับผม ประมาณนี้แล้วก็ สิ่งที่ต้องใช้นะครับ สีโอ๊กแดงนะครับ ก็คือต้องใช้สีแดงแล้วก็สีดำนะครับ สีดำสีพ่นอุตสาหกรรมใส่ให้เท่าๆกันนะครับ ประมาณนี้ บอลเทลงไปเลย เทลงไปในถังครับ แล้วก็มี ตัวที่จะผสมก็มี ชินเลอร์นะครับ ก็คือสีลบเสี้ยน ก็สีรองพื้นเนาะ ดูไปพร้อมๆกันครับ ดูไปพร้อมๆกันเลย ขั้นตอนการผสมสี นี่ครับ สูตรผม ไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือน แล้วก็ไม่มีใครทำใช่ไหมบอล <laughs> นี่สอนให้บอลผสมเนาะ เอาให้เท่ากันนะ เท่าเมื่อกี้เลย ถ้าออกโอ๊กแดงมันก็ต้องเอาให้เท่ากัน แต่ถ้าชอบโอ๊กดำนะครับ ต้องใส่สีดำเยอะกว่าเนาะ แต่ถ้าโอ๊กแดงก็จะใส่เท่าๆกันนะเทลงไปแบบนี้ครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็คนให้เข้ากัน ก็เททินเนอร์ใส่นะครับ เททินเนอร์ใส่ในนี้ก่อน แล้วก็ค่อยคน แล้วก็มีทินเนอร์นะครับ ทินเนอร์ จะได้ล้างไอ้นี่ไปด้วย จะได้ล้างกระป๋องไปด้วย เทใส่นี้ โอเค ประมาณนี้ครับทุกคน ก็ดูไปพร้อมๆกันนะครับ ขั้นตอนการผสมสีไม่ยากครับ คนเอานี้คนให้มันนี่ก่อนให้มัน สีจะได้ไม่เหลือในนั้นคน นั่นแหละ มันจะได้ล้างกระป๋องเราด้วย สีที่มันตกอยู่ อ่ะโอเคเทลงไปเลย โอเคนี่ครับผม แล้วก็เททินเนอร์ลง ก็เทลงไปเลยครับ เทเกือบหมดนั่นแหละ เพราะมันเหลือไม่เยอะแล้วไม่ใช่เหรอ เทไปเลย กะเอาเลยครับ สายกะ <laughs> นะ คน นี่นะฮะ ใส่ให้เท่าๆกัน แดงไหม แต่ถ้าแดงไม่พอเราต้องใส่แดงอีกแดงแล้วน่ะ ใช่ไหม โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็เทแลกเกอร์ชินเลอร์ลงไป เทชินเลอร์ลงไปบอล ไม่ต้องเยอะมาก เทลงไป มันจะได้ยึดเกาะดีนะครับ อีก พอ พอ เดี๋ยวเหนียวเกิน ถ้าไม่พอเดี๋ยวใส่ใหม่ โอเค ก็ประมาณนี้ ก็ทำการคนครับ แล้วก็นำไปพ่นได้เลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ ลองทำดูนะครับ โอเคครับผม ก็คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวรอดูตอนพ่นเนาะ ครับ